ไข่ดาวพี่น้อง กะเพราไข่ดาว พอละ ส่ำนี้เอากรอบ กรอบๆ นะพี่น้อง ทำง่ายๆ มักกินไข่ดาวแบบกรอบๆ แบบนี้พี่น้อง ทำกระเพรานี่พี่น้อง หมูบดนะคะ เราเตรียมไว้แล้วนะ อันนี้ก็คือพริกแล้วก็ไอ้นี่นะคะ ลง ผัดพริก เอาพริกให้หอมๆ ก่อนนะพี่น้อง เร่งแก๊สนิดนึง พริกหอมเสร็จแล้ว ตำพริกพอหยาบๆ เลยพี่น้อง คือบ่เอาละเอียดมากนะ เร่งแก๊สกันพี่น้อง คั่วหมูบดให้เพิ่นสุกกันนะคะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะ โอ้ย ฉุนมากเลย <coughs> โทษทีพี่น้อง คั่วหมูก่อนเด้อ หอมพี่น้อง หอมจ้ะ ใส่ เพราะว่าจับมาใส่ในจานนะคะ นี่ลงไปก่อน ผัดกะเพรากับผัดง่ายๆ ตามปรุงตามชอบพี่น้อง ไผก็เฮ็ดได้เนาะ แต่ก็เป็นเมนู โอ้ย โทษทีพี่น้อง จะจาม เพราะว่ากลิ่นมันฉุน คือว่าง่ายๆ ว่าของสดๆ เนาะ หมายถึงพวกไอ้ที่พริกอิหยังกระเทียมเฮาตำ เฮาเฮ็ดเอง บ่ได้นั่นเนาะ พอผัดแล้วกลิ่นมันจะฉุนพี่น้อง ปรุงรสจ้ะ ปรุงรสตามชอบค่ะพี่น้องนะ น้ำปลานะคะ น้ำมันหอยสักนิด ผงนัวรสดีนะพี่น้อง ปรุงตามชอบเด้อ แล้วแต่ผู้มักเด้อ น้ำตาลเนาะ ชูนี่แล้วแต่ไผสิใส่บ่ใส่เนาะพี่น้อง เราก็ใส่บ้างนะ ตบท้ายด้วยซีอิ๊วดำหวานนะพี่น้อง ใครชอบดำชอบเข้มใส่ก็ใส่ไป แต่ว่าซีอิ๊วดำหวานก็หอมเนาะ ใส่กับผัดกะเพรา อันนี้ก็ตบท้ายด้วยนะพี่น้อง ป๊าบ กะเพรา กะเพราไทยเฮานี่หมายถึงว่ากะเพราใบน้อยพี่น้อง เพิ่นหอมเด้ หอมฉุนเด้นะ พี่น้อง ปิ้นไปปิ้นมา โคเรไปโคเรมา ให้ใบกะเพราเพิ่นสลบจนหอมฉุนเนาะ พี่น้องเอ้ย บอกตรงๆ เลยว่า อาหารไทยเฮานี่ก็ นี่แหละ เป็นหลักๆ เลยก็คือผัดกะเพราพี่น้อง กะเพราไข่ดาวเนาะ นี่แหละค่ะ อื้อหือ หอม หอมมากเลย อ่ะ ผ่อนแก๊สได้แล้วพี่น้อง สุดยอด เฮ็ดกินฮ้อนๆ ราดข้าวเนี่ย โอ้ย บอกได้เลย สุดยอดอาหารไทยเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตตักใส่จาน เสิร์ฟทันที หิวๆ มาแซ่บหลายพี่น้อง ว่าซั่น แม่ค้าเก่าก็จัดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่ ซั่น <laughs> คือว่าจัดเต็มเลย โอ้ย เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง อยากให้เบิ่งว่า นี่ล่ะค่ะ คือผัดกะเพราง่ายๆ เป็นเมนูที่ร้านอาหารทั่วๆ ไปเนาะ เฮ็ดง่ายเฮ็ดแซ่บตามฝีมือคนปรุงล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ รื้อฟื้นความจำที่ตัวเองเคยทำขาย ว่าซั่นดอกว่า <laughs> อิวอิว ประมาณนั้นล่ะเนาะพี่น้อง แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง หิวแล้วโซ้ยแซ่บๆ อาหารที่คนไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่า โอ้โห เข้าร้านอาหารร้านไหนถามหาหลากหลายเมนู สุดท้ายก็ลงท้ายที่ผัดกะเพราไข่ดาวพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ Thank you นี่คือผัดกะเพราไข่ดาว เฮ็ดง่ายๆ สไตล์ครัวข่อยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณอีกครั้ง บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้า แซ่บๆ พี่น้องจ๋า